ก็สวัสดีนะนะนักตกปลานะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราครับเผลอแป๊บเดียวก็จะสิ้นเดือนมกรากันแล้ว เห็นวิวอย่างนี้ก็เหมือนเดิมครับวันนี้ แม่น้ำน้อยบางระจันสิงห์บุรีครับก็อยู่กันที่หมายหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านเราก็จะมีอยู่ สองสามหลุมครับที่มันลงได้โล่งๆหน่อยก็ วันนี้อาจจะมีอุปสรรคอยู่สองอย่างอย่างแรก วันนี้มีการลอกคลองลอกลอกแม่น้ำ ผักตบก็จะเยอะหน่อยวันนี้ครับ จะต้องเดินยกคันไปเรื่อยๆ อุปสรรคที่สองก็วันนี้ค่อนข้างเสียงดังครับ มันจะมีเสียงแทรกเข้าไปในคลิปหน่อยในซอยเขามีงานบวชกันนะครับ เอาครับวันนี้ลงเบ็ดเสร็จแล้วครับเก้าคันก็ เดี๋ยวเราไปตามลุ้นกันครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปครับ ไม่น่าจะไหวฮะ นี่นี่ครับ เยอะมาก สงสัยต้องยอมแพ้แล้วก็ ย้ายหมายขึ้นเหนือดีกว่านะ ไปล่องที่เขายังไม่ลอกคลองดีกว่า ไม่ไหวครับตรงนี้เราต้องยอมก่อนครับนี่เพราะว่าตรงนี้มีอะไรกั้นเลยครับผักปอดตีไปเหยื่อก็ทำงานไม่ได้ เอาครับเดี๋ยวเก็บเบ็ดย้ายหมายกันครับ ย้ายหมายปุ๊บเอาปั๊บไม่ได้เปิดคลิปกันเลยครับ ดึงสองที่ครับเมื่อกี้วัดไม่ทันนะนี่อีกตัว ลงปุ๊บเอาปั๊บมาหมายนี้ครับ โกกป่ะ เรียบร้อย มันกินแบบไม่ให้โอกาสเลยเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ล่วงไหม โอเค
หมันหมู ก็เบ็ดตัวเดียว
เบ็ดตัวเดียวนะ
หมันหมูกับอีเขียว
หมายนี้ลงปุ๊บกินปั๊มอยู่เลย สนุกสนุกวันนี้ เราย้ายหมายเรียบร้อยแล้วครับมันก็ ห่างจากจุดเดิมประมาณสักสี่กิโลนะฮะ มานี้เขาไม่ได้ลอกแล้วเลยจุดที่เขาลอกแม่น้ำมาฮะ ก็ลงสองไม้ครับ ไม้แรกก็ลากยาวเลยวัดก็วืดแล้วก็นบีก็ตะโกกลงไม่ถึงห้านาทีครับ เนี่ยก็ยังลงไม่เสร็จนะครับเพิ่งลงได้คันเดียวก็เดี๋ยว ลุ้นกันต่อครับ ไปครับปั้นเหยื่อเลิกดีแล้ว อยู่แล้วล่ะ ใจเย็นซะด้วยนะ อยู่แล้ว โถให้ตายขาเบ็ดหรือไงพระคุณ มันบอกวัดหนูหน่อยวัดหนูหน่อยแล้ว ลงเบ็ดไม่เสร็จจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงไม่อยู่อ่ะ เป็นไปได้เหรอ กำมัง ยุบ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 ขนาดนั้น โย่ทำไมอยู่ได้ไง น่าเห็นไหมล่ะ มันบอกวัดหนูหน่อยวัดหนูหน่อยตั้งนานนะ เราลงเบ็ดไม่ทันเสร็จจริงๆนะเนี่ย ดึงตลอดเลยเดี๋ยวแก๊กแก๊กแก๊กอยู่ มันหมูเต็มปาก ไป
แต่ให้มันพอดีคำยังไงก็กิน
ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเบ็ดตัวเล็กน่าจะสนุกนะ อ่ะไปหาต่อ ลงเบ็ดไม่เสร็จสักทีเดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึง ก็เบ็ดยังลงไม่เสร็จเลยครับเนี่ย เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินวุ่นวายครับเมื่อกี้นวิทย์ก็หลุดไปตัวง <sighs> ดีครับหมายนี้ ของบิ๊กเนี่ยเป็นเหยื่อแบบฟุ้งนะครับก็จะเข้าไวหน่อย ผมเป็นเหนียวรอแช่ก็ใช้ตัวเบ็ดใหญ่ ดักๆไว้หลายๆแบบครับ ไปครับเดี๋ยวนั่งผูกเบ็ดต่อลุ้นต่อ มัน
อยู่ไหมพี่
อ๋อเดิมแหละ โอ้โห อยู่กับมันนิคมเลยมั้งเนี่ย จะพูกเบ็ดเล็กเล่นแม่งเลยไหมเอากำมังเลย เนี่ยครับลงเบ็ดไม่ทันได้ครบเลยเนี่ย
ไม่ใช่พี่ต้องไม่ใส่มันหมู
เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กิน
เพราะมันกินแต่มันหมูฮะ
อืม
ลองปลดมันหมูออก
ถ้าเป็นอย่างนี้วันนี้เราโดนปลาใหญ่ยากนะ เปลี่ยนขนาดตัวเบ็ดดูแล้วก็ ขนาดโฟมเราเม็ดเบ้งกันเนี่ย เดี๋ยวหาทางแก้ดูลองหนีกำมังดู ว่าใช่ว่ะ ที่น้ำอย่างนี้ชัดเจน ชัดเจนไหมชัดเจน เรียบร้อยครับ
เทโฮวะ
เรียบร้อยครับย้ายหมายเรียบร้อย โหลมีวะ ยิงไงวะเนี่ย ย้ายหมายได้เรื่องเลยฮะ ลงเบ็ดไม่เสร็จจริงๆอ่ะนี่นะ เอาเรื่องว่ะ ตรงวิ่งอยู่ไหนวะเนี่ย ตรงเนี้ยเหมือนจะมีต่ออยู่ต้องค่อยโอ้ยนะ ขึ้นนะลูกอย่าลงต่อนะลูก เชิดไว้ลูกเชิดไว้ จะลงต่อให้ได้อ้วนที่หายเลย บอกแล้วตรงนี้ต้อง
เรียกไปเรียกแล้ว
กดก็ได้ก็ได้
กดแล้ว ตักไม่ได้แน่นอนแม่น้ำ
หมดอีกหมด อ๋อกดแล้วนะ โอ้ โอ้โอ้ยโอ้
ไม่มีที่เหยียบเลยนะ
ย ตักนะ ลงยากนี่นะ เกือบสิบโลนะตัวนี้ ไม้นี้เปลี่ยนไปไม่ถึงสิบนาทีนะแป๊บเดียวจริง เฮ้ย เขียวซ่าบ้าพลัง
ติดหมิ่นนะ
หมิ่นมากนะ
ยกหัวมา
ยกยกไม่ได้ยกรุดนะ เข้าไหมเข้าไหม กลัวไม่เข้าจังเลย
เหยียบไม่ได้
เข้าไหมเอ่ย หมดแล้วป๋าหมดแล้ว
ไม่เกี่ยวแล้ว การมีสูง
เรียบร้อย โอ้ โหสิบไหม โอ้โห หมอน สิบมีแน่แน่ มาวะหมานี้ โอเคนะขอบคุณมากครับเอานะตัวนี้นะ เบ็ดลงไม่ทันเสร็จจริงๆนะ ตอนแรกกวนมั่งอะไรมั่งก็ผมว่ามาเปลี่ยนเป็นเบ็ดตัวใหญ่ลงนะ เรียบร้อยเลย ทัน โอเคครับ เรียบร้อยครับหมายนี้ก็ ย้ายมาไม่ทันได้เปิดคลิปเลยครับปลากระหน่ำเลยครับเรา ลงชุดแรกกับคนละสี่ห้าคันนะครับก็ โดนปลาเล็กกวนเยอะนะฮะเป็นปลาเก็ดลงไปก็ลงเบ็ดไม่ทันครบดึงเดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงก็ ก็เลยเอาเป็นปลาเล็กไว้ชุดหนึ่งแล้วก็มาเปลี่ยนเบ็ดผูกเบ็ดใหม่ลงไปครับไปสู้ เหยื่อที่เราใช้ก็เหมือนเดิมจากทุกคลิปที่แนะนำไปนั่นแหละครับเป็นเหยื่อที่เราทำเองครับเขียวซ่ากับหัวเชื้อบ้าพลังครับ เขียวซ่าผสมขนมปังนะฮะ ก็ พอเปลี่ยนเบ็ดใหญ่ไปได้ผลนะฮะ ผมใช้ มันหมูข้างหนึ่งกับโฟมข้างหนึ่งเอาเม็ดโฟม นะฮะ ฝังเข้าไปในเหยื่อ ดึงยาวเลยครับ โดนไซส์เกือบสิบโลน่าจะมีสิบโลครับตัวนี้ ไปครับดีมากเลยวันนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเลิกงามยามดีครับไปครับลุ้นต่อ โชว์เหยื่อแล้วหน่อยโชว์เหยื่อแล้วหน่อย ขออนุญาตเปิดถังเหยื่อครับ นี่ครับ หมุน อะไรเขียวๆครับเนี่ย อืม เนี่ยที่เราใช้กันนะครับหมุน เขียวซ่าบนขนมปังนะฮะ ได้ทุกหมายเนาะ ได้ทุกปลาจริง ได้ข่าวว่าคุณใช้หัวเชื้ออะไรนะบ้าบ้า เชื้อลูกจ่าบ้าพลังนะครับ อันนี้ภูมิใจนำเสนอเลยเนี่ย อืม นี่ครับลุงจ่าบ้าพลังแต่เนี้ยเขาไม่ยอมทำขายนะครับ จะบอกว่าเนี้ยเด็ดมากเลยครับมันหมูที่นบีทำเนี่ยครับ กินกลืนทุกตัวเหมือนกันนะฮะเวลาโดนเนี่ย แต่เขาไม่ยอมทำขายสักที เขาเล่นตัวอยู่ ผมก็อาศัยป้นเขาใช้อยู่นะตัวเนี้ยดีมากเลย ไม่ทำขายจริงเหรอ <laughs> เมื่อยเลยไหม <laughs> ทำใช้เองก็เมื่อยแล้ว เกี่ยวยังไงครับมันหมู สไตล์ที่เราใช้กันก็จะเป็น โฟมเม็ดหนึ่งมันหมูตัวหนึ่งแค่นั้นแหละครับ เบ็ดสองตัว ใช้หลายตัวไม่ได้เพราะว่าแม่น้ำน้อยต่อเยอะเหลือเกิน <laughs> ไปครับหาต่อ น่าจะกำลังแล้วปล่อยดึงดังดึงดังอยู่พักนึง อยากจะเถียงแต่ไม่มีแรง ไม่มีแรงจะเถียง ไอ้นี่มัน ตะโกกก็ไม่ใช่กระมังก็ไม่ใช่เขาเรียกอะไรเนี่ยปริ่งดูสิ มันไม่ใช่ตะโกกนะ แล้วก็ ไม่ใช่กระมังด้วย
ปลาสร้อยเลย
นะ เนี่ยหัวมันแหลมเปียวเลย ไม่ใช่ทั้งสองอย่างอะเนาะ ถ้าไอตัวเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรถ้านานารู้จักคอมเมนต์มาบอกทีนะครับ นี่นะครับ ไปครับหาต่อ มันตัวเกือบเท่าตัวพ่อเลย <laughs> เดี๋ยวพ่อไปขายเลยครับตัวนี้ ขังนานเดี๋ยวตาย เต็มกระบะ นะฮะเดี๋ยวให้พ่อไปขายเดี๋ยวจะตายซะก่อนตัวนี้ ก็ปลาใหญ่นั้นก็อย่างที่เคยเห็นทุกคลิปนะครับส่วนมากก็ ขายครับไม่ได้กินวันนี้ก็ ให้พ่อเอาไปส่งแม่ค้าแล้วครับ ส่งสดๆก็ราคาค่อนข้างดีหน่อยครับ ถ้ารอตายครับ ปลาก็ราคาลง บางทีใหญ่ๆมากเขาก็กินไม่ทันครับตอนนี้เทโพเต็มตู้หมดแล้วก็ แบ่งๆขายไปบ้างอะไรบ้าง มีความสุขดีครับวันหยุดก็ได้ทำสิ่งที่เราชอบนะฮะแล้วก็ได้เพิ่มมานิดหน่อยนะฮะก็ สนุกสนานกันไปครับ ไปครับเดี๋ยวเราตกปลากันต่อครับเวลาพอมีวันนี้ ไป ลักษณะการตีวันนี้นะครับจุดที่โดนปลาใหญ่ก็นั่นครับหมุน ท้ายบ้านแล้วก็หมุน กะว่าตีเล็งๆก็ย้อยไปนู่นครับ ดึงโป้งเลยครับลงไม้แรกๆเลยก็ พอได้ลุ้นอยู่ครับไม่รู้จะมีตัวอีกไหมครับเราก็เฝ้ากันต่อครับเผื่อมีคู่ ทันไหมจ๊ะ ทันที่เห็นออกยาวอยู่ นี่คุณตัดสินล่วงหน้าเลยใช่ไหมว่าตะกอก กดกดอยู่นะกดอยู่เหมือนกันนะ อืม ใจดีอยู่ เนี่ย เราไปสายแข่งกันซะแล้วมาใหม่เนี้ย สวงสวิงไม่ใช้กันแล้วยกอย่างเดียว ตัวไม่เล็กนะเนี่ย
ชีสปลาก็
ระวังประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะ
โอ้แน่นปั๊บ
โอ้โหมันหมูเต็มปาก มับมับ แน่นอนแน่นอนแน่นอน ก็ตอนนี้ผ่านไปสัก สามชั่วโมงได้แล้วครับตอนนี้เที่ยงแล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยก็ มีปลาเก็ดนะฮะปลาหนังเข้าเรื่อยๆนะฮะ นี่ก็ได้เวลาครับเที่ยงกินข้าวกันครับผม วันนี้ก็ มีแม่นึ่งข้าวเหนียวมาให้นะครับมีกลางธรรมชาติเลยวันนี้มีลาบนะฮะแล้วก็ มีเห็ดทอดนะฮะ ไปครับลองท้องเดี๋ยวสู้ต่อตอนบ่ายครับ แล้วอย่าเพิ่งลง โอ้ยเหี้ยอยู่หลุมเดิมเลยอะ เบ็ดคันเดิมด้วย แสดงว่าอยู่คู่นะ เห็นน้ำไหม โอ้ เหยื่อยังไม่ทันแตกเลยมานี่ โอ้โหตัวนี้ไซส์กำลังกิน ตัวนี้ได้กลับบ้านแน่ อย่าเข้างั้นลูกมีต่อ โอ้ หมุน ดองดองกำลังกินเลย เปลี่ยนเหยื่อลงไปปุ๊บเอาปั๊บเหมือนกันนะคันนี้นะ ปลารอบบ่ายครับ วันนี้ไซส์กำลังกิน แต่เมื่อเช้าใหญ่ไป อ้าวลากเข้าไปเลย แน่นอนขอบคุณครับ เหมือนปลารับบ่ายฮะ ไซส์ก็ กำลังกินเลยนะ สองโลกว่ารู้แล้ว ลองอบอบด้วย ปลาหรือกบเนี่ย <laughs> โอเคครับขังปลาก่อนครับ เรียบร้อยครับรอบบ่ายแล้วก็ได้ปลาไซส์มาอีกสักตัวนะครับ เป็นเทโพ ไซส์สักประมาณสามโลกว่าครับรุ่นๆไซส์กำลังกินเลยนะครับ เหนื่อยฮะรอบรอบบ่ายนี่ แค่เดินเปลี่ยนเหยื่อยังเหนื่อยเลยอากาศค่อนข้างร้อนครับปิ่นเมื่อกี้ผมเดิน เปลี่ยนเหยื่อก็ไล่เปลี่ยนเหยื่อยังไม่ครบห้าคันเลยครับกำลังจะ เอาคันที่สี่ลงก็ อยู่ไปแป๊บเดียวดึงเลย โชคเป็นของเราครับวันนี้ เดี๋ยวนั่งเล่นต่อสักแป๊บนึงครับ ไปครับลุ้นต่อสักพัก อยู่ไหม มันดึงโหดมากเลยนะวิ่งย้อนเหรอ โอ้โหแวกดังมากเลย น่าจะตะโกครับมั้ง เฮ้ยกาซะละมั้ง มัน เขากิ่งเหรอ โอ้แต่มันลอกออกดุจัดเลย อืมอืม ฟุบ สายยกจริงๆสายยกที่แท้ทรู
ตัวที่สอง
วันนี้คุณเหมาฝูงตะโกกเลยใช่ไหม มันหมูใช่ไหม
มันหมู
อือหือ โอ้เต็มกลืนว่ะ มันกินมันหมูไม่ระแวงจริงนะ มันหมูนะแน่นอนว่ะ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็มันจะมาจากอีเขียวซ่านะ <laughs> หัวเชื้อลุงจ่าด้วย เนี่ย ตะโกกนี่กินแรงกว่าเทโพเนาะ แวดแวด ระวังเดี๋ยวประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ไทยตัวเมื่อเช้าคุณไม่ไม่ไม่ปล่อยไปเนี่ย แฮตทริกแล้วเนี่ยตะโกกเนี่ย โอเคเลยเนี่ย แต้มก็มาแบบเรื่อยๆครับตอนนี้บ่ายจะจัดมากครับ ร้อน ร้อนมากๆพยายามหาร่มไม้นั่ง เอาครับเดี๋ยวเฝ้าอีกสักพักนึงครับ สังวาสที่นี่ครับ ดูไซส์ เทียบกับแขนนะ นี่ แม่น้ำน้อยสังวาสใหญ่จริงครับแม่ผมชอบมากเลย ไปครับเอาปลาไปเก็บ โอ้จะโดนเข้าไปนะ นั่นครับปลา เนี่ยปลาที่เอากลับไปกินบ้านครับ เหมือนส่วนตัวใหญ่เมื่อเช้าเนี่ยเอาไปขายแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเหมือนเอาไปส่งลูกค้าครับ แค่นี้ครับแต่ละวันนะครับวันหยุด ก็วันนี้นั่นก็สมควรแก่เวลานะฮะ ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะฮะ สนุกด้วยได้ปลาด้วยแล้วก็ เดี๋ยว คลิปหน้านะฮะ ก็คงจะเป็นวันหยุดหน้าครับมาตามดูกันต่อว่าจะไปที่ไหนหลักๆก็คงจะ ดองแดงดองแดงอยู่โซนแม่น้ำน้อยเนี่ยครับเพราะว่ามันใกล้บ้าน จริงๆแล้ววันนี้ถ้าเรา ท้อแล้วเรา ล้มเลิกไปตั้งแต่ ตอนผักตบเข้าหน้าบ้านนะฮะแล้วเราเก็บเบ็ดเข้าบ้านเนี่ยวันนี้ก็ไม่โดนแล้ว เนี่ยครับเสน่ห์ของการตกปลาเราไม่ท้อก็ยังมีโอกาสอยู่ คิดถูกแล้วครับที่ย้ายหมายมา ไปครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ การหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ